สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้จะ ไม่กินข้าวนะคะเพื่อนไม่ค่อยหิวเนาะจะกินผลไม้กินกีวีกินอันนี้กินอันนี้ แต่ว่าเราก็จะใส่ อันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ1ช้อนนะเพื่อนแล้วก็กินน้ำนะอุ้ยแต่เทนเละเทะหมดเลยอะ ไปเก็บก่อนนะเพื่อน น้ำเปล่านะเพื่อนอย่าไปใส่เยอะนะคะเพื่อนเวลาเรากินกับน้ำใส่ทีละนิดนะคะ คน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 นะจ๊ะคน มาหั่นอันนี้ก่อน เอาหนีสิหนีไปโน่นเอาจานมา นี่ กำลังจะ ผอม อุ้ย สมน้ำหน้าตัวเองไม่ใช่อะไรนะเพื่อนนะ เวลาที่บีชอบตามใจตัวเอง กินนี่โอ้โหแม่เจ้ากินเพลินนะคะ เวลาอ้วนก็ทรมานตัวเอง เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนแล้วกินกับน้ำเปล่า คนนะคะ กินแค่นี้นะคะเพื่อนอยู่แค่นี้ทั้งวันกับน้ำเปล่า ไปแล้วนะจ้าบ๊ายบายค่ะ